พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามีนาบ่มีน้ำเป็นนาทามก็เขินขาดตัวเพิ่นว่า มีซาดแต่บ่นับโคตรเสื้อสิดีได้จั่งใดเพิ่นว่า มีไส้บ่เอาไปใส่ต้อนยามใดสิได้กินปลาคอใหญ่น้อ มีไหแต่ปลาแดกขาดหม้อหมอม่อนั่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าเลี้ยงหมาไว้ถ่ากินดูกเลี้ยงลูกไว้ถ่ากินแห้งพี่น้องครับผม เลี้ยงสร้างเถ่าขายง่ายได้กินคาเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับพ่อประดิษฐ์ผู้เขียวเด้อพี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้มาเบิ่งควายใส่หยักใส่อึ่งเผาเลยครับผม แต่ละโตพี่น้องครับผมมื้อนี้รายการมีแต่ที่เด็ดเลยเพราะว่าแต่ละโตเขาเจ้าตะกอนนี่ซื้อมาโตละ400,000กว่าบาทมื้อนี้เหลือราคาหมื่นผู้ใดเร็วผู้นั้นได้เอาไปพ่อกับเจ้าของควายพ่อประดิษฐ์สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
มีจากรายการพ่อนี่
วันนี้มีอยู่3ครับผม
มื้อนี้มี3รายการ
3รายการ
อ่ะครับผมเบิ่งรายการแรกเลยครับผมโตใหญ่ๆนี่ขอรายละเอียดหน่อยพ่อมันเป็นควายสายใดนี่
ตัวนี้เป็นเจ้าของเพิ่นว่าเป็นลูกของท้องใบครับ
ลูกสาวท้องใบ
ครับ
ครับผมสูงหลายปานใดครับนี่
สูง100ตอนนี้มันที่เหลืออยู่144นี่แหละครับผม
สูง144 ลูกสาวท้องใบ
ครับตะกี้มันว่า 145แล้วเนี่ยเพิ่นท้องแน่นแน่แล้ว
โอ้ตะกอนนี่สูงกว่านี่เอ้าคันว่าท้องแน่นนี่ท้องได้จักเดือนตอนนี้
8 เดือนกว่าแล้วครับ8 เดือนแล้ว
โอ้ ท้องได้8 เดือนไปรุ่นแล้วตอนนี้ว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียท้องกับผู้ใดก่อนครับนี่
ครับ ครับ เพชรตะวันครับผสมจริงครับ
อ๋อผสมจริงเพชรตะวันมาได้8
ครับ
เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
พี่น้องบ่ต้องไปพะวงว่าซื้อไปแล้วสีท้องหรือบ่ท้องอันนี้รับประกันท้องพร้อมเลย
ครับ ครับรับประกันครับ
ครับผมสูง145แต่ว่าตอนนี้เอาไว้144แล้วว่าเพราะว่ามันท้องใหญ่แห้ง
โอ้ 144 43อยู่นี่ละ
ครับผมเอาเบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องเขาวันนี้
ย้อนเรื่อยไหม ครับ ครับ
แล้ว ชุดนี้ท้อง8 เดือนนี่สูง140กว่านี่ครับผม
เชื่องดีตัวเนี้ย
พ่อเปิดไว้หลายปานใด
ตัวนี้เปิดไว้69ครับ
เปิดไว้69,000เนาะ
ครับผม
ครับผม 69,000
<laughs> แต่กี้300,000กว่า
69,000พี่น้องจาก3-4
ครับผม
แสน4 แสนพี่น้องเหลืออยู่69,000ครับผมเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะพ่อ
090-264-9464ครับผม
ครับผมเอาพี่น้องครับผมอันนี้ช่องทางการติดต่อ
ครับ
มาที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งหน้าป๊าดลงใหญ่อีหลีที่ควายแม่นี่เนาะ
ครับ
หนาขนาดพี่น้องสมสัดสมส่วน
เปิดดีครับ
พูดอ่ะ เบิ่งหัวเบิ่งเอิกบักพร้าวเด้อพี่น้องเด้อให้พ่อเราไปนิดแล้วจับยกขึ้นจักหน่อยเบิ่งเอิกบักพร้าวป๊า
นั่นแหละถอยลงนะ
ดพี่น้องครับผมใหญ่แห้งหนาปึกเลยนะครับคอขากะใหญ่เล็บกะใหญ่คือสมสัดสมส่วนหมดเลยครับผมหลังแม่พ่อเปเรียบเสพเลยเนาะ นี่เนี่ยมันจังเป็นตะเลียงกันได้ไปแบบนี้พ่อขี้ข้านเจียวหญ้าแล้วพ่อเลี้ยงไง
คอไงครับ บอ คอไงต้องคอควายผู
ครับเนาะ ข้อหนาข้อใหญ่แห้งพี่น้องบรรทัดหลังตรงหลังเปนะครับผมขนาดควายหนาแรงเด้พี่น้องบัดที่นี่เบิ้งท้ายดูพุ่นอ่ะ ท้ายแม่พี่น้องบ่มีหม่องฟิวเลยนี่ล่ะเขาว่าบักสมโอตัดเนี่ยบ่แม่นบักนาวดอกนี่ ใหญ่สวยงามพี่น้องบ่แม่นควายท้ายบานอันนี้เขาเรียกว่าควายท้ายสวยครับผมเบิ้ง ครับเบิ้งหางเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งหางเบิ้งเล็บ อ้ยสะอ่อน 69,000 วัติพ่อ
เปิด69,000ครับพ่อ
ต่อรองได้เนาะ
ก็นิดน้อยครับผมได้แน่ได้
<laughs> ต่อรองนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าปกติ
ครับ มันแน่นครับจะเปิดขามลายกับว่านั่น
พ่อประดิษฐ์เราสิเปิดตะแน่นๆทั้งนั้นเลยครับผมแล้วก็ส่งฟรีจากกิโลกับพ่อนี่
ส่งได้อยู่ครับ200 โลครับผม
ส่งฟรี200 กิโลพี่น้องครับผมกับควายใส่ใหญ่ๆลูกสาวจะท้องใบนะพ่อเนาะ
ลูกสองใบครับผม
ลูกสาวทองใบพี่น้องครับผมตอนนี้ท้องได้8 เดือน
8 เดือนครับผม
ท้องได้8 เดือนกับเพชรตะวันนะครับผมผสมโตมาเด้อพี่น้องครับผม
เพชรตะวันครับผมของ สมโตงน้องนุ้ยครับผม
ครับรับประกันท้องแต่ว่าบ่ได้รับประกันว่าเพศว่าอยู่ในท้องสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียให้พี่น้องไปรุ่นเอาเลยรับ
ครับ แถวนี้แหละรุ่นตัวเมียแถวนี้แหละตัว
ครับ รุ่นตัวเมียโลดเนาะ
ตะก้อนเป็นตัวผู้
ครับผมโอ้พี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไปเลยพอเดี๋ยวผู้เม่ง อยากให้พี่น้องเห็นเนี่ยละควายตัวใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆนะครับงามๆสมสัดสมส่วนมองมาจากข้างหน้าเป็นกับข้างหลังนี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยเป๊ะเลยไล่หนาแล้วกว้างแห้งนะครับเล็บก็งาม
เชื่องพ่อเชื่อง เด็กน้อยอนุบาลก็เลี้ยงได้ตัวเนี้ย
ครับโอ้เชื่องพร้อมขี่ได้พร้อม
<laughs> ขี้ได้พร้อม
ครับผมส่งฟรี200 กิโล
ครับผม
โอ้หาใส่บ่ได้ครับผมเอาก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามมาต่อรองราคาขันซ่ากันว่าท่านละเอาก็ฝากไว้รถครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับรายการที่2โอ้ยสาวน้อยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ถือว่าเด็ดขนาดเลยเนาะขันเป็นคนนี่เว้าซื่อๆพี่น้องครับผม <laughs> ถือว่างามประจำตำบลประจำอำเภอเลยเด้นี่ว่าธรรมดาเด้นี่สาวน้อยตัวนี้แล้วเป็นลูกผู้ใดพอเนี่ย
ลูกเก้าเจริญครับพ่อ
ลูกเก้าเจริญ
ครับผม
อายุได้จักเดือนแล้วครับนี่จักปีแล้วเนี่ย
2 ปีแล้วครับผม
2 ปีพอดีติ
ครับ2 ปีละ
สูงหลายปานใดครับบัดนี้
145ครับ
โอ้ยพี่น้อง2 ปีสูง145ปานนี้ควายน้อยตัวนี้ไหม
ครับ
ครับผมลูกเก้าเจริญบัด
แม่เพิ่น150กว่าพุ่นแม่
เกิดจากแม่สูง150กว่า
ครับผม
ตัวนี้ที่บอกว่าตั้งสมัยเราเป็นเด็กน้อยเขาเจ้า เปิดกันในราคา200,000 กว่า
ครับมันขายก็200,000 กว่าแม่
โอ้
<laughs> แต่ยานมหมุนแม่
โอ้มันก็แม่นแล้วเนาะเรางามงามพี่น้องครับผมหนาแล้วแม่คมกริบเลยเขาสวยมากเลยพี่น้องเขากลางเขาตากเขาตกขั้นซ้อนดีหัวโหนกหนาเง่าเบิ้งคักๆว่าแม่นมาพี่น้องครับผมโอ้คักเลยครับผมควายตัวนี้เอาบัดที่นี่อันสถานะเป็นจังไดพ่อตอนเนี้ย
ผสมลูกเจ้าไม้ได้10 มื้อแล้วครับบนพ่อรอบครับผม
โอ้โค้มโตแล้วติผสมแล้วติเนี่ย
10 กว่ามื้อ ครับผสมละ
โอ้ผสมมาแล้วพี่น้องครับผม
บ่มีใบครับ ลูกไม้คุ้มผุงนะครับผม
โค้มโตกับลูกไม่
ครับ
โอ้ขันโค้มโตมันกับบ่เหลือแล้วกำลังสนอ
ครับมันนั่นตรวจท้องเพิ่นได้นี่ครับครับผม
โอ กาสที่จะติดค่อนข้างที่จะเยอะพี่น้องโค้มโตนะครับของลูกไม่เด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่พ่อเปิดไว้หลายปานใดแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้39,900ครับผม
เอา จากราคา200,000 กว่าได้พ่อตอนเป็นเด็กน้อย
ครับ ครับผม
ตอนนี้เปิดเท่าไหร่ก่อน
39,900ครับผม คนตกน้ำเลี้ยงเนี่ยครับ
39,900 โอ้ยมาสอนราคาแท้พี่น้องมาสอนคักแท้คือบาทนี้เอาเป็นจังไดบาทนี้พี่น้องได้ฟังราคาแล้ว
ครับผม
ครับผมตะก้อนนี่ตัวนี้พี่น้องครับผมตอนเราเป็นเด็กน้อย
ซื้อไป200,000 กว่า
200,000 กว่า ตอนนี้ครับผมเราใหญ่ขึ้นมาจากน้อยแล้วเราขาดน้ำเลี้ยงว่าซั่นว่าก็เลยเปิดไว้ 39,900
ขายโลฟาร์มบอกแล้ว
โอ้ยพี่น้องครับผมเป็นตะสอนเอาเป็นว่าผู้ใดมีเงินมีทองเด้อพี่น้องเด้อตัดอ้อยกำลังแล้วใหม่ๆนี่เงินอ้อยออกให้ฟ้ามาเอาไปเก็บไว้รถเนี่ยตัวนี้หายากเป็นคนที่หายากเลยนี่ครับผมเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งข้อเราดูผลนะโอ้ยเล็บก็งามเล็บซ้ำเล็บมาเลยครับผม
ตัวนี้เล็บดีครับ
เนาะอัตลักษณ์ก็ชัดเจนพี่น้องครับผมเป็นควายสามอ่องป้องขาดำกำไลขาดขาอีกทั้งหน้าทั้งหลังเลยกำไลขาดขาเนี่ย
หัวก็เบาดี
โอ้เป็นควายที่หายากเลยเอาหน้าสวยๆงามๆมาที่นี่ให้เบิ้งทางข้างเบิ้งกันนะพ่อดึงไปเบิ้งให้พี่น้องเขาเบิ้งทางข้างเบิ้งกันนะ โอ้ยพี่น้องครับผมลำคิงก็ดีไหมพ่อ
ครับ
ได้เง่าหลังตรงเป๊ะเลยเนาะมีลึงพร้อมด้วยนี่โอ้สวยมากเลยพี่น้องควายตัวนี้แต่ว่าขาดแนวขาดคือขาดตาน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อควายสาวหน่อยตัวนี้อายุ2 ปีกว่าๆนะครับผมตอนนี้คือโค้มโตมาแล้วกับลูกไม้ได้9 มือ 10 มือนี่แหละความสูงเราสูง144 45ปฏิ
45ครับประกันบวกลบได้อยู่
45 145บวกลบไปบัดที่นี่เปิด 39,900ไปพี่น้องโอ้ยพอเดียมผู้เม่งกับสะอ่อนใครเป็นผู้จังหนึ่งนี่มันสิอยู่บ่ล่ะพ่อเพราะมันสิ49พุ่นตีเนี่ย โอ้เราเปิดให้พี่น้อง
นี่ว่าได้ส่งทางไลน์ FC พ่อบางนึงส่งทางไลน์ FC ก็หายไปโดนเติบ
ครับอ๋อเมื่อกี้คือหาบ่ท่านให้เขาเจ้าพวกที่ทักมาก่อน
ทักมาก่อนครับผม
โอ้ครับ
ไปช่วงนึง
เอาพี่น้องสรุปรายละเอียดเด้อพี่น้องเด้อควายน้อยตัวนี้อายุ2 ปีกว่าๆนิดๆนี่แหละครับผมผสมเราเป็นลูกเก่าเจริญสูง145ตอนนี้ทับไว้โค้มโตไว้กับลูกของไม้นะครับ บัดที่นี่พ่อประดิษฐ์เปิดไว้ 39,900แม่พี่น้องครับผมโอ้พอเลี้ยงผู้เม่งก็เงือดอยู่ดอกครับผมเงือดมาแล้วเปิดถือว่าถึกมากๆเลย
แบ่งกันไป
ครับเอาแบ่งกันไปเลี้ยงเนาะเอาครับผมเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปเลยครับ
ครับ
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องอันนี้เป็นรายการสุดท้ายเลย
ครับผม
ความสวยงามนี่พ่อแพ้โตเมื่อกี้นี่เนาะพ่อเนาะ อันนี้เราเป็นลูกผู้ใดครับนี่
ตัวนี้ลูกเงินอุทัยพ่อ
ลูกสาวเงินอุทัย
ครับผม
ได้จักปีแล้วตัวนี้
ที่ซ้น2 ปีครับผมที่2 ปีละที่ซ้น2ละ
ครับผมสถานะเป็นยังไงบ่นี่
ตัวนี้ผสม พ่อเดียวกันครับมันอยู่ร่วมกันได้รอบนึงแล้วครับตัวนี้ครับ
อ๋อผสมได้รอบนึงลูกสาวเงินอุทัย
ครับผม
ครับผมผสมกับลูกเจ้าไม้
ลูกเจ้าไม้ครับ
เพราะว่ามันอยู่น้ำกันกับตัวเมื่อกี้นี่
เจ้าเดียวกันก็
เจ้าเดียวกันคอกเดียวกันเอามาจากมองเดียวกัน
ครับ
บัดที่นี่ความสูงกับซ้ำกันสูสีกัน
ตัวนี้145ครับ
สูง145เป๊ะครับผม
บวกลบไปให้เส้นหนึ่งได้ไหม
บวกลบไปเส้นหนึ่งได้พี่น้องเด้อสูง
144ก็ได้
145บัดที่นี่อยากฟังพ่อเปิดไว้หลายปานใดก่อนนี่
เปิดแบงไว้37ครับพ่อ
37,000
ครับผม
เอาอีหลีเนี่ย 37,000 เนี่ย แม่พี่น้องคนซื้อไปบ่เจ็บท้องติ บ่เจ็บท้องเนาะ
มันไปต่อยังไปต่อสบายผู้เลี้ยงยังมีกำไรในมือ
ครับ
ครับผม
โอ้ขอบคุณมากกากเลยพี่น้องผู้ใดได้ไปกับบ่เก็บทองดอกพี่น้องครับผมเห็นมาถึกๆจังซี่ก็เลยโอ้บ่แม่นว่าของมีตำนงตำหนิเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาเป็นว่ากับฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องสาวน้อยตัวนี้ครับผมความสูง 145 บวกลบนะครับผมเป็นลูกเงินอุทัยผสมกับลูกชายเจ้าไม้ไว้นะครับเปิดไว้ 37,000 นี่แม่มันจังขนาดเลยเนี่ยมันโอ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งท่ายืนเนาะบ่ปากบ่ติ่งโอ้ได้สัดได้ส่วนดีขนาดเลย
เที่ยงสุดตัวครับมันอยู่ในฟาร์มเพิ่น เซาเลี้ยงเพิ่นโลออก
อ๋อมันเป็นควายฟาร์มมาก่อนสิพ่อเนี่ย
ครับเพิ่นซื้อกับฟาร์ม
โอ้เป็นควายฟาร์มใหญ่บัดติ
เพิ่นซื้อจากไอ้ห้อยเป็ดโอโลนี่ละเจ้าสัวนี่ละแต่ตัวน้อยๆนะ
ครับ ครับ แต่ก่อนนี่ตัวละ200,000กว่าพี่น้องครับผมมื้อนี้เปิดไป
ครับ นี่แหละครับ
37,000โอ้สะอ่อนคักขนาดเลยเอาพ่อดึงไปทางเบื้องทางข้างบัดนี้เอาเบื้องหน้าเบื้องตาเราดึงเบื้องด้านข้างเบื้องหน้าเอาโอเคพี่น้องเบื้องด้านข้างเด้อโอ้ยความงามพี่น้องครับผมบ่อยากเว้าอยากอายเล็บเลี้ยงย่ำตัดอ้อยเลยบาดนี้พี่น้องครับผมคักขนาดเลย
ครับผม
หางกะลำ ครับผมหางก็ได้สัดได้ส่วนดีไทยก็งามพี่น้องพวกอ่ะโอ้ยลำคิงดีสูงได้สูงได้ไทยได้สดนะครับผมบอกง่ายๆเลยลูกสาวเงินอุทัยผู้ใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยควายแบบนี้ครับผมถือกปานน้ำถือกปานน้ำมือนี่หาไสบ่ได้กล้าการันตีพี่น้องครับผมมีหมองนี้หมองเดียวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเข้ามาชมตัวจริงก็จังเข้ามาอยู่บ้านหนองกุงไม้อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเฮานี่ล่ะพี่น้องครับผมแต่ว่าขันทีพอเลี้ยงภูเม็งลงปึ๊บไปนี่ก็ย่านบ่ทันเด้อพี่น้องขันทีเข้ามาเอาเป็นว่า <laughs> พี่น้องโทษจองมัดจำกันโลดว่าเนาะ
น่าจำเลยครับ
เดี๋ยวที่ย่านบ่ทันบ่แม่นอยากได้ให้ได้ของดีๆเนี่ย
ครับ ครับผม
มึงทายืนแล้วดูพุ่นน่ะควาย2 ปีกว่ามันจังได๋มาคักมาแน่แต่หางกะลำพี่น้องครับผมนี่ล่ะเขาเจ้างามตาหน่อยพี่น้องตาหน่อยก็ราคา 200,000 กว่าพุ่นเด้นี่
แขวซะล้นออกก็
ครับ
แขวยังปกติอยู่ยังแน่นอยู่
ครับก็ฝากพี่น้องไว้เด้อผู้ใดกำลังมองหาพี่น้องครับผมควายสดสดสูงสูงใหญ่ๆสาย
อนาคต 105อนาคต 150ทุกตัวเลยพ่อสองตัวนะ
เลือดดีๆครับผม โอ้อนาคต150แน่นอนเนาะ
ครับผมเพราะมันบอนได้ลูกมัน144 45 ถูกไหม
ครับ ตอนนี้140กว่าแล้วไหมพี่น้อง 150มันสิไปเหลือเด้อเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผมเอาก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อได้สัตว์ได้ส่วนหมดทุกอย่างตากสวยตางามผู้ใดมีเงินมีทองก็ให้โทรมานะครับผมเอาพ่อมีหยังสิฝากครับ FC เฮาบ่ครับมาหายไปเมื่อกี้เนี่ย
FC ก็หายไปบางนึงก็ติดธุระอยู่ช่วงนึงครับผมแล้ววันนี้ก็
ครับ
<laughs> เอามาแล้วก็ FC แอดไลน์มาก็ได้ส่งทั้งไลน์ไป
ครับ ครับผม
ได้มาอีกวัน 2-3 มื้อขึ้นหลังนั่นก็
ครับ
<laughs> แบ่งปันกันไปครับผมแล้วก็เอามาอีกนี่ก็เนี่ยครับผมให้
ครับ
FC ทั้ง YouTube ทั้งช่อง
ครับ
ของพ่อติดตามที่ช่องติดตามช่องผู้เลี้ยงภูเม็งมาก็ได้มาแบ่งปันชุดนี้ครับผม
ครับผม
บ่ขี้ไล่ครับชุดนี้ครับผมเอาไปมีกำไรข้างมือครับผม
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับเอาก็ฝากพี่น้อง FC ผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ครับผมมื้อนี้ก็
ครับ ครับ
ขอฝากเด้อพี่น้องเด้ออุดหนุนสนับสนุนกันนะครับผมเพราะว่ามีแต่ตัวเด็ดๆเลยเอามื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพ่อประดิษฐ์ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดเลย EP นี่มีแต่เด็ดๆงามๆเลยพี่น้องถือว่าคักขนาดเลยเด้อครับผมพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างดอกพี่น้องมันสิบ่ทันกันให้ฟ้าวโทรมาคุยกันมาต่อรองราคากันเลยสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ให้กำลังใจกันมาตลอดสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม